ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีคำถามว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านเฉยๆล่ะ หรือกระทั่งเราไม่ต้องไปไกลถึงขนาดไปที่ที่ว่าการอำเภอหรือเราไม่ต้องไปไกลถึงที่เทศบาลเนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยเป็นผู้ทุพพลภาพเป็นคนพิการหรือป่วยติดเตียงเนี่ย มันจะมีบริการอะไรไหม ทางกรมการปกครองช่วยเหลืออะไรเราได้หรือไม่ผมไปคุยกับรองอธิบดีกรมการปกครองมาท่านรองสมยศนะครับให้คำตอบน่าสนใจแล้วยังมีจุดหนึ่งคือว่า นอกเหนือจากคุณยายเนี่ยเคสแบบนี้เนี่ย มีอีกไหม บอกได้เลยว่าเยอะไปฟังครับ เอาจากเครื่องมงเครื่องไม้เครื่องมือไปไปที่บ้านเลยได้ไหมหรือกระทั่งไปให้ใกล้ที่สุดเนี่ยเป็นเป็นไปได้ไหมฮะท่านรองฮะ
เป็นไปได้เป็นไปได้ถ้าถ้าเราวางเป็นแผนเนาะ
ครับ
ทำเป็นแผนเรามีชุดโมบายเคลื่อนที่
อืม
นั่นน่ะศูนย์ภาคก็มีอยู่แล้ว
อืม
เรามีอยู่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบสี่ศูนย์
ครับ
ซึ่งซึ่งตอนเนี้ย ถ้าเราประสานงานกันดีๆแล้วก็
อืม
จัดกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชน
ครับครับ
ช่วยกัน นะว่าจัดเป็นกรุ๊ปแล้วไป
อ่า
เราเอารถขึ้นที่ไปบริการได้เลยได้เลยได้เลย
เออคือมาอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านใกล้ๆชุมชนแบบนี้
ใช่ใช่
มี list รายชื่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า
ใช่
สิบ
ใช่
แล้วก็ไปที่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ได้เลยได้เลยได้เลย
อ๋อ
ได้เลย
เออมีอยู่สักกี่จุดนะครับท่านรองฮะ
ตอนนี้เรามีอยู่ชุดเคลื่อนที่เนี่ยทั้งประเทศนะ
ครับ
ร้อยห้าสิบสี่ชุดเคลื่อนที่
อืมคนที่จะทำแบบนี้ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างไหมครับท่านรองฮะ
เตรียมตัวก็ คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเป็นบุคคลสัญชาติไทยตั้งแต่เจ็ดขวบถึงเจ็ดสิบปีคนสัญชาติไทยมีมีสิทธิ์ทำบัตรได้หมดบัตรของพวกคุณยายอ่ะเจ็ดสิบปีขึ้นไปอ่ะก็ประมาณสองแสน
ครับ อืม อืม ครับ
สองแสนแปดอ่ะ
อ
นั่นแหละหมายถึงเขาถือบัตรตลอดชีพแล้วไง
ืม อายุเจ็ดสิบขึ้นไป
ใช่
แล้วยังเป็นบัตรเก่าอยู่
ใช่ ใช่ใช่ใช่
มีอยู่เยอะไหมฮะท่านรองฮะ
ก็เนี่ยประมาณสองแสนแปด
โอ้ดังนั้น สองแสนแปดหมื่น เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดเคสคล้ายๆที่สระบุรีนะ
ใช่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 
โอ้
ก็เดี๋ยวก็ผมเชื่อว่าตอนนี้ทีมอำเภอ ของเราทุกคนน่ะ
ครับ
กำลังเตรียมทำข้อมูลแล้วล่ะแล้วก็เราก็คงทำงานเชิงรุก จัดชุด โมบายเคลื่อนที่
อืมอืมอืม
เนาะ ซึ่งซึ่ง
อืม
ศูนย์ภาคทั้งทั้งหมดก็รู้แล้วรู้นโยบายแล้วจะถึงวันนี้ก็ทุกคนที่พร้อมที่จะบริการประชาชนแล้วล่ะ
ครับ
ในเชิงรุกแบบนี้
ครับ
ในเชิงรุกแบบนี้
ครับซึ่งซึ่งเรามีข้อมูลเพราะว่าข้อมูลอยู่ว่าสองแสนกว่ารายที่เป็นคุณตาคุณยายอายุเจ็ดสิบขึ้นเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นตรงนี้เพราะมันอยู่ในมือเราหมดแล้วนี่เลยฮะ
มีมีมี อืมอืม อืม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 ก็ก็เนี่ยเดี๋ยวจะประสานกันหมดแหละเดี๋ยวประสานกันหมด
อ๋อนี่ครับงั้นฝากทางกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ